กษัตริย์รัชกาลที่สองใช้ชื่อชุดว่า ฟื้นศาสตร์ ฟื้นศิลป์แผ่นดินไทย พร้อมนับถอยหลังพร้อมกันไหมคะ
ครับพร้อมไหมครับ
อ้าวมา 5 4 3 2 1
อุ้ยเลย
ฟื้นศาสตร์ฟื้นศิลป์แผ่นดินไทย
เริ่ม
จ้ะ
กรรมการเริ่มปวดหัว ชุดที่สองแล้วนะครับ
ต่อจ้ะ เช่นกันนะคะถ้าท่านใด เห็นว่าสวยงามและต้องการจะขายผลงานของท่านนะคะ ก็สามารถประสานแล้วก็ติดต่อได้ จริงๆแล้วบูธแต่ละทีมไม่ได้มาขายของนะคะมาเพื่อที่จะสักการะหลวงพ่อ ต่อหลวงพ่อเฮงค่ะมา ต่อหลวงพ่อเฮงแล้วก็รัชกาลที่5มาทุกปีค่ะ
เป็นภูมิปัญญานะครับทางอีสาน ที่จุดบั้งไฟ เพื่อ สานไว้ให้กับเทวดา
ถูกใจก็ปรบมือได้นะคะอาจารย์
ได้
ปรบมือไม่ได้เพราะว่า โทรศัพท์ ค่ะ ค่ะ ค่ะตัวนอนดูที่ฟ้า
มาหลากหลายเลยนะครับหลากหลายสี ตามากเลยครับ
ตัวหนอนยักษ์ไงคะพ่อพญานาคพญานาค มันน่ารัก สวยงามทุกชุดเลยนะจ๊ะ
ครับ
มีอีก แค่8ชุดเอง
ใครที่ไม่ได้ดูเดี๋ยวเรา
มีค่ะดูได้
ให้ดู
แล้วก็ มีนักถ่ายรูป มีนักถ่ายรูปมือดีนะคะขึ้นไปที่มณฑปอะค่ะ ยอดเขา ถ่ายรูปในมุมสูง ตอนนี้ยุงกัด ไม่ถึง พญานาคก็ได้ค่ะแต่มันน่ารักเหมือนตัวหนอน
ครับเหมือนตัวหนอนเลย มีกดไลค์
ปรบมือดังๆให้กับจ้า